ขอเชิญร่วมงานนิทรรศการของโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร และโรงเรียนพื้นที่เกาะ ในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ เอส เอส อาร์ Hybrid Exhibition ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านโป่งแยงใน อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สอง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ภายในงานมีการเสวนาทางวิชาการ ทิศทางการขับเคลื่อนโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โดยผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านการศึกษา อาทิเช่น เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาคุณภาพครูนักศึกษาสถานศึกษา จากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ องค์การยูนิเซฟ ประเทศไทย อาจารย์มหาวิทยาลัย ผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษาที่มีประสบการณ์ในการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ และร่วมรับชมการถ่ายทอดสดนิทรรศการออนไลน์ของโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ จากสถานที่ปฏิบัติงานจริง กิจกรรมนำเสนอคลิปวิดีโอ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์งานอาชีพนักเรียน นอกจากนี้ยังได้ร่วมสนุกกับการจับสลากกล่องสุ่มเพื่อรับของรางวัล ในงานนี้ผู้เข้าร่วมชมนิทรรศการออนไลน์ จะได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วพบกันนะคะ